สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเจาะลึก Witchoar ค่ะ
ถามว่าโบนเป็นเอเทมูแห่งอะไร ขอโทษด้วยผมผมอ่านซ้ำแล้วแต่หาไม่เจอ
โบนเป็นเอนทิมูแห่งกระดูกค่ะแล้วถ้า
คือเป็นกระดูกเลย
เป็นกระดูกเลยค่ะ
เป็นอนุพันธ์ของดินถูกต้องไหมเอ๊ะ
ไม่เป็นกระดูกเป็นกระดูกก็ถ้าใครอ่าน
โอเค
The Journey of Jay Scot เล่มหกจะเข้าใจว่ากระดูกสำคัญยังไงกับวงการพ่อมดแม่มดนะคะ
ก็คือต้องไปอ่าน The Journey of Jay Scott
แล้ว นั่นคือเหตุผลทำไมคุณโบถึงเป็นลำดับที่หกนี
อ๋อ
่
นั่นคือเหตุผลทำไม ranking คุณโบถึงเป็นที่หก
อ่าใช่
ต้องไปอ่าน The Journey of Jay Scot เล่มอะไรคะ
เล่มหกค่ะม้วนจารึกแห่งสุริยะนะคะก็ tie-in ฟรีมีคำถามอื่นไหม
เล่มหกม้วนจารึกแห่งสุริยะอา tie-in กันอีกรอบ คำถามอื่นไหมก็คือ อยากถามว่า
อืม
บีเอ่อบีมจะอยู่กับเจตลอดไปไหม
ฮะแค่นี้
อืม
ก็ตลอดไปค่ะ
คือ เห็น คือบีมต้องกลับไปอยู่กับท่านโซจงขุยเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่ท่านจงขุยเนี่ยแค่รับแค่รับฝากรับเลี้ยงและควบคุมมาเฉยๆคนที่เป็นเจ้าของบิมจริงๆคือคุณปู่เถาจิงหงซึ่งคุณปู่เถาเนี่ยก็ต้องอ่าสำเร็จเป็นเซียนไปแล้วแล้วฝากบิมไว้กับไว้กับเจแล้วถ้าใครอ่านนะ
รับ รับ อ๋อ
Jay's Day เล่มห้าก็จะได้เห็นฉากนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่เราก็ tie-in Jay's Day เล่มห้านะคะ
เจเดเล่มห้าที่เป็นรูปของท่าคุณทรอย
ของทรอยคอมมิวนิตี้นะคะ
อ่า โอเค
ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
โอเค
อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ